อ่ะไปค่ะ
คุณนิดค่ะก็คุณนิดถือเป็นผู้ใหญ่ที่ พี่อ๋อมเคารพรักค่ะ
ก็
เป็นผู้ที่ชักชวนเข้ามาเล่นละครด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับอ๋อมอะค่ะ ก็ เขาก็เป็นคนที่ทุกคนรักจริงๆเราก็ภูมิใจที่ เขาเจริญเติบโตใน ได้อย่างสวยงามมาตลอดอะ
ที่ผ่านมาได้ติดตามถามข่าวกันบ้างไหมครับพี่คุณนิด
หลังจากก็ดีใจนะคะตอนนั้นเพราะก็ จริงๆก็อยากให้เขาพักผ่อนเยอะๆแต่ว่าตอนนั้นก็ตัดสินใจโทรไปหาอ๋อม ว่าหลังจากผ่าตัดครั้งแรกมั้งคะ เสียงเขาก็ดีใจมากเลยอะก็ว่าพี่นิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเสียงเขาสดใสมากทั้งที่หลังจากผ่าตัดนะคะ ก็ยังดีใจเพราะเสียงดีมากๆเลยค่ะเขาบอกว่าผมดีใจมาก แล้ว ก็ถามเขาว่าเป็นอะไรเพราะไม่ทราบว่าสาเหตุเขาก็เล่าให้สั้นๆว่าแต่ว่าผ่าตัดแล้วแต่พี่ก็ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะค่ะ เขาก็บอกว่า ผ่าตัดดีมากเลยแต่เจ็บแผล เขาก็บอกเขาเจ็บแผลค่ะแล้วก็ยังบอกเขาว่าอ๋อมต้องหายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนั้นเป็นครั้งเดียวที่ได้คุยและหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนเขาดีขึ้นเพราะว่า ได้ไปร่วมงานก็ยังโอ้เขาหายแล้วแน่ๆเลย แล้วก็มาทราบเรื่องนี้ซึ่งก่อนหน้านี้อยู่กับลี่
ค่ะ
เล่นละครกับพี่อ๋อมเรื่องรักออกอากาศค่ะ
ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองค่ะเพิ่งนัดทานข้าวกับพี่นิดแล้วเราก็คุยกันถึงเรื่องนี้เรื่องรักออกอากาศว่าแบบทำไมตอนนั้นพี่นิดมองเป็นอ๋อมอะไรยังพูดถึงอ๋อมกันอยู่เลยอะค่ะแล้วก็แบบเสียดายเนอะว่าเรายังไม่มีโอกาสได้แบบเจอกัน
อืม เจอกัน
มีดีเจนุ้ยด้วยที่แบบ
วันนั้นว่าอยากจะนัดทานข้าวแต่ว่าก็คิดว่าอ๋อมอาจจะไม่สะดวกใช่ค่ะก็ทานกับลี่
ถ้ามีโอกาส ใช่ ค่ะ
แล้วก็ยัง เมื่อกี้เจอกันในงานก็บอกลี่เราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยว่าแล้วเราก็คุยกันว่าเนี่ย
เพิ่งพูดถึงน้อง
ลี่ได้ดูเพลง
ค่ะ
มิวสิก YouTube ที่ลี่ร้องหรือเปล่า จนวันนี้ยังมีคนเข้ามาดูอยู่เลย ก็ยังบอกซีนที่อ๋อมแบบ เอาเสื้อบังฝนให้ลี่อะไรเงี้ยค่ะเราคุยกันแล้ว
เสื้อมาบังฝน
ก็ตกใจโทรกันว่าเออลี่เรามางานกันนะอะไร
ค่ะ
อย่างภาพจำของพี่อ๋อม ของ พี่เชอรี่คืออะไรคะ
คือจริงๆอ๋อมเป็นคนเงียบๆนะคะแต่เขาเป็นคนตั้งใจทำงานแล้วก็ถ้าบทจะมีมุกก็จะมีมุก
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนเวลาแบบเราเล่นด้วยอะไรเงี้ยด้วยความที่เราอาจจะเป็นรุ่นพี่เขาด้วยแรกๆเขาจะเกรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบดูแลตอนนั้นจำได้ตอนถ่ายละครมันปี54ช่วงน้ำท่วมช่วงอะไรแบบที่เรา
อ๋อใช่โอ้เรื่องนี้ลำบากมาก
ใช้เวลากันนานมากอยู่ในกองถ่ายเป็นปีเลยอะค่ะที่แบบต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ location ก็ลำบาก
ต่างจังหวัดตลอด
ต่างจังหวัดแบบมีลงน้ำโคลนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอ๋อมเขาก็จะคอยดูแลแบบอย่างในเรื่องเชอรี่จะขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ไม่ค่อยเป็น <chuckles> แล้วก็ต้องเหมือนพาเขาซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมซ้อน
ใช่ซึ่ง
แล้วอ๋อมตัวใหญ่มาก
ใช่แล้วเขาก็จะแบบเหมือนขี่ให้เราก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอจะเข้าฉากเขาก็แบบปล่อยให้เราขี่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็เป็นน้องที่ดูแลเราอะค่ะใช่
คุณนิดขากับความประทับใจกับพระเอกคนนี้ที่เรา พาเขาเข้ามา เจิดจรัส
อ๋อเขา เขาดีด้วยเขาดีอยู่แล้วค่ะก็ยังก็ดีใจที่เขา เป็นอย่างที่เรามองจริงๆแล้วก็ เป็นที่รักของคนได้จริงๆเพราะว่าตอนรักออกอากาศน่ะนั่งคุยกับน้าค่อมค่ะ น้าค่อมก็แบบไอ้อ๋อม เอ็งอะไรเงี้ยเชื่อพี่นิดเขานะอะไรเงี้ยแบบเออเอ็งอะจะต้อง ดังเหมือนสรพงษ์ชาตรีนะแหละเขาบอกน้าค่อมไงคะว่า เออหน้าอ๋อมเขาแปลกดีเขาจมูก โตๆใช่ไหมคะเหมือนคุณสรพงษ์เงี้ยค่ะเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวเองอ่ะจะต้องเหมือนคุณสรพงษ์จะต้องเป็นพระเอกที่ดังมากๆคุยกับน้าค่อมในกองรักออกอากาศเนี่ยค่ะแล้วก็ คนก็ประชาชนก็รักเขามากๆจริงๆ ก็เสียใจกับครอบครัวค่ะแล้วก็ เมื่อกี้ก็บอกกับคุณแม่ว่าเขายังอายุน้อยมากค่ะ แล้วก็ อยากให้เขาได้พักผ่อนอย่างมีความสุขแล้วก็สงบ ค่ะ
โอเคนะคะทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่เชอรี่ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบ